สวัสดีนะครับ แฟนเพจของบริษัทภูมิพัฒน์วิศวกรรมจำกัดนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องมือในงานโซลาร์เซลล์อีก 2 ตัวนะครับ ผมวันนี้ก็เพิ่งนำเข้ามาถึงนะครับ ผมโดยบริษัท Orange Green Instrument โดยคุณประจวบเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือชิ้นที่ 3 ที่เรานำเข้ามาครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว HT9023 นะครับผมที่เป็นได้ทั้งมัลติมิเตอร์ clamp on ammeter แล้วก็กิโลวัตต์ hour meter นะครับ ก็วัดค่าได้หลากหลาย อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็รองรับ 1,500 โวลต์ DC นะครับ ซึ่งตามมาตรฐานวทที่มีการขยายอาคารอื่นๆ ที่ไม่ใช่บ้านพักอาศัยนะครับ ก็สามารถวัดได้ถึง 1,500 โวลต์นะครับ ก็ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ มีถุงเป็นที่เป็น soft case นะฮะ ก็มีตัว clamp มาให้นะครับ เป็น clamp นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัว probe แล้วก็ตัวปากคีบนะครับผมมาให้นะครับ ในชุดก็มีประมาณนี้เนาะที่เป็นตัว 9023 นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว PV ISOTEST นะครับสำหรับเป็น Multi Function นะครับ Insulation Tester หรือว่า test ค่าความเป็นฉนวนในระบบโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ย เป็น string ว่ามีค่าความเป็นฉนวนของสายเท่าไหร่ ค่าแรงดันเท่าไหร่ที่เราต่อ string มาใช้งานนะฮะเว็บแกะกล่องนะครับ ก็กล่องกระดาษนะครับ แต่ว่าด้านในเป็น hard case นะครับอย่างนี้นะฮะนี่คือกล่อง hard case นะครับ เดี๋ยวมีการแปะสติกเกอร์บริษัทผมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวให้ดูนะครับ มีโลโก้ ST เรียบร้อยนะครับ กล่อง hard case แข็งแรงมากนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างด้านในนะครับ ก็จะมีพวก probe ต่างๆนะครับ ผม probe เส้นสีแดง สีดำสีเขียว สีฟ้านะครับ ผมแล้วก็มีตัวเชื่อมต่อสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพื่อให้ซอฟต์แวร์ทำการ run เป็น report หรือว่ารายงานออกมานะครับ แล้วก็ มีสายสะพายนะครับ ผมสายสะพายมานะครับ เป็นสายสะพายสำหรับประทับบ่าแบบนุ่มๆนะครับ มีฟองน้ำรองเรียบร้อย แล้วก็มีตัว probe วัดนะครับ ที่เป็นขั้ว MC4 connector มาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องนะครับผม PV ISOTEST นะครับผมเป็น Insulation Tester นะครับ วัดได้ถึง 1,500 โวลต์ DC นะครับ ก็มิติของเครื่องก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีจุดต่อของ probe นะครับขั้ว P ขั้ว N ขั้ว E ขั้ว C นะครับผมแล้วก็มิติด้านข้างนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องก็มีตัวป้องกันเป็นตัวยางกันกระแทกได้เรียบร้อยนะครับผมก็รีวิวไว้ประมาณนี้ส่วนการใช้งานเดี๋ยว ผมจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งในคลิป EP ถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ผมในส่วนของเครื่องมือ 2 ตัวนะครับผม 2 ตัวนะครับ ตัว Clamp on Ammeter ที่เป็น HT9023 รองรับทั้ง AC DC และอีกอย่างทำหน้าที่เป็น Data Logger เก็บค่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว PV Insulation Tester นะครับจาก ST ครับผมขอบคุณครับ